โอ้ยตอนนี้ปลาหลายครับโอ้ยมาเบิ่งเด้อเมื่อวานนี่ไปใส่เบ็ด ได้ปลาบ่มีของไปนำโอ้ยจะมันหลายครับเนี่ยเอาใส่ในเสียมาเนี่ยเอาเบิ่ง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  ปลาหลายครับเนี่ยโอ้โอ้ หลายคักหลายแน่ อืมสิบกว่าตัวยี่สิบตัวเข้าไปแล้วนี่นะเอานับเข้าไป โอ้ยมื้อแรกนี่งานเลี้ยงนี่ปาร์ตี้นี่สุดยอดเลยทีเดียว นี่แต่ตัวใหญ่ๆปลากระได ดินขวกๆอยู่ปลาแซลมอนซ้ำ ปวดจกลงไปเอาเอาลงไปโอ้ ปาดปาดปาดของกูก็มีนี่โอ้ย โอ้มันจะหลายแต่บาดนี่ เฮ็ดจังได๋สิกินเบิดโอ้ยบ่ต้องห่วงหรอกมื้อแลงนี่งานปาร์ตี้นี่ เลี้ยงคนนี่เป็นร้อยๆเลย นะมากินนำกันมากินนำกัน โอ้ยสุดยอดวะ หมู่เฮาสิต้องไปเอามาอีกเด้แบบนี้โอ้ยนี่อยู่ในกระเป๋านี่ก็มีอีกนั่นนั่นนี่อีกยังบ่ทันเบิดเด้อพุ่นน่ะ โอ้ยพี่มีอีก โอ้ยจกอยู่เรื่อยๆ ปาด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 จกไปจกมาจกมาจกไปก็ยังบ่ทันเบิดจักเทื่อ มันเสียจังได๋ล่ะบาดนี่คือหลายแท้ เอ้า โอ้ย เบิดแล้วบาดนี่โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ยเอาสิเอาเมื่อจังได๋เฮาบาดนี่เอา เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเสียวใส่ถุง เดี๋ยวจะพาเฮ็ดสเต็กปลาแซลมอนเอาไปอบเกียร์พร้อม โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียว